สวัสดีครับ สไตล์หัวหินออนแอร์ครับ ออฟโรด แค้มปิ้ง คุกกิ้ง ไลฟ์สไตล์ วันนี้ช่วง ไลฟ์สไตล์นะครับ เรามาปิกนิก แล้วก็ Camping กันที่หลังเขื่อนปราณนะครับ นี่ฮะ สุดยอดนะ นี่หลังเขื่อนปราณ บรรยากาศ ยามเย็น ผมมาถึง6 โมงพอดี นะครับ เดี๋ยว มีผม มีพี่เอก เขาออฟโรดหมดเลย <laughs> คิดดูครับ นี่ครับ ฟอร์ดเฟียสต้า โถ่เอ้ย มันอยู่ที่ใจ
ดีมันเป็นเกียร์นั้นด้วยเกียร์แมนนวลได้
<laughs> มันอยู่ที่ใจ เอ้สุดยอด ขอบอกโถ่เอ้ยผมกลับไปนี่ผมเลิก ขี่รถเก๋งดีกว่า เอ้ยมาได้ด้วย
เครื่อง1,400เอง
เอ้ย เอ้เน่เน่เน่ มีพี่แขก นะครับ พี่แขกเอาแคริบเบียนมา วันนี้ มีพี่ชายนู่นเอา อีซูซุมา พร้อมกับ rooftop เต็นท์นะครับ สุดยอดนะครับ นี่ ของพี่ชาย นะครับ อันนี้พี่ทอนนะครับ มีทอน โอ้ยโอ้โห นี่ เอาลูกน้อยมาด้วย เอาเมื่อกี้เห็นวิ่งตุ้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 งทำไมอะเบื่อแล้ว โอ้ย เหรอโอ้อ่อนอ่อน ทอน เป็นครูฝึกเสือนะครับ ครูโอเล่นะครับ โอ้โห นานแล้วไม่ได้เจอกันนะครับ ครูโอเล่นี่ โอ้โห ฝุ่นท่วมเลยนะ ฝุ่นท่วมยังไม่เท่าไหร่แล้ว โอ้โห แม่งตูดเติดงอนหมดเลย <laughs> ต่อครับ อันนี้ของทนายแปะครับ เดิมๆนะฮะ เดิมๆไททัน4ประตูนะฮะ โอ้โห คันนี้นี่ไม่กลัวน้ำทะเลนะ น้ำทะเลวันนั้นครึ่งงานครึ่งล้อนะฮะ จอดนิ่ง นี่ สุดท้ายนี่ นี่ ของ ตะฮะ ฮะ
ยุต้องอะไร
145550
145550
เดี๋ยวเปิด standby วะ 145550
อ๋อ 145550
โอ้โหรู้สึกว่าจะไป รูดอะไรมาเนี่ยโอ้โหแต่ก็ยังอยู่นะยังอยู่ ติ๊กเกอร์นี้สุดยอด นะฮะ คันนี้ครับ เดี๋ยวรอพี่ต่ออีก
พี่การนี่ LED ด้วยกัน
เอ๊ ปล่อยของปล่อยของ อ่ะพี่โจ โจครับ
อ้าวพี่ทอน
เอ้าหมากระเป๋าไปไหนแล้ว
พี่ทอน อะไรเปิ้ลมาทำอะไร
โอ้ยอย่างสูงนี่ขึ้น6 เมตรเลยมั้ยเนี่ย
5 เมตร
โน่น สุดยอด เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ตอนกลางคืน
กลับพี่โจกลับผมพี่โจอะ โจกลับ
นอนทั้งนั้นเลย
ไม่ได้นอน ไม่ได้มีอะไรมาเลย
เอ้ยนั่นแหละยิ่งไม่เตรียมนะยิ่งสนุก
กางเกงในมาตัวเดียวเอง
โอ้ย
ผมมีเต้นอยู่ผมไม่ยืม
เอบีดิเอบีดิ หมดละ
เรื่องของก้าวเดียวกันครับพี่โจ
การ มีแค่มีที่เปิดป่ะ
โอ้โหเพียบ
อยู่ที่กันชน
นี่ไงท้ายรถเนี่ยพี่
นี่
ท้ายรถเนี่ย
วันนี้หมูมูก็มา
โอ้มีตังค์ให้ตังค์ไปแล้วอ่ะ
เออ อะไรอะกาแฟเหรอ
พี่โต
อ๋อ
โคล่า
อาหารสำเร็จรูป
โตค่ะ
กินแล้วมีพลัง
กินทานโค้ก
ไหนว่าจะไม่มาหมาแหมเตรียมเต็ม
เหรอ อ๋อ
อ๋อใส่โซดาก็เป็นโค้กเลย
ก็เป็นโค้ก
เออแน่นอนว่ะ
ลดความอ้วน
เหรอ
อันอยู่
เออเข้าท่าว่ะแล้วมันเป็นยังไงอะ มีกลิ่นโค้ก หวานหวาน
อะไรผสมมาละ
โซดา
โดกับอะไรเมื่อกี้เนี่ยเห็นอะไรดำๆอ่ะ
มันใครมันมีกิน
โมโม โมโม โมโมมา Camping ด้วยเหรอลูก ฮะโมโม
ที่กินอยู่นะไอ้กินโตอะไรนั่นน่ะ
นี่ ปล่อยของปล่อยของนี่ เดี๋ยวคืนนี้เราจะได้ดูแสงสว่างของ โคลีแมน
อันนี้มันแค่600นะ 600ลูเมนอะไร
เหรอ อ๋อ
อันนั้นกี่บาทนะ
ฮะ
ดวงของผมนี่620ดวงอ่ะ
เฮ้ย
จริง600โล
มีเก้าอี้นี่ก็สุดยอดแล้วนี่
เล็กส้มมีเนอะ
เฮ้ยนี่ลมชิวๆเลยนะเนี่ยลมพัดชิวๆเลยเนี่ย คุณครูฝึกเสือมาเดี๋ยวไม่เจอนาน
ไม่เจอนานนะเนี่ย
ครูฝึกเสือ
ต้องเล่นของอย่างนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยในตัดโอ้ยในตัด ในตัด ของเขาดี แม่งมีในตัดด้วย
น่าจะมีหางมาด้วยนะเนี่ย
โอ้โหในตัด
น่าจะดองไว้นานแล้ว
เฮ้ยพี่ในตัดนี่เขาดองด้วยเหรอ
ดองด้วย ออกเลย
นอนสกาย
เอ๋ว่าไม่ว่างจะไม่มา
เออ
โอ้โหเต็มเต็มเต็ม
โอ้โห วางไม่ว่างเดี๋ยวกูต้องพิมพ์สำนวนหน่อย
แปลงร่างเต็นท์ก่อน
เอา
พักเดียวพี่น้องเดิน
โอ้ย เฮ้ยเอาอะไรใส่ไปด้วยนะเดี๋ยวลมพัดปิวนะเว้ย ตั้งออนิ่งหน่อยตั้งออนิ่งหน่อย
ได้ไหมได้ไหม
ไฟแล้วมายากลเหรอพี่
เฮ้ยตรงนี้มันนี่อ่ะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันไปทางนู้นเนี่ยเหรอวะ
มันต้องเดินหน้าอีกหน่อยไหมอ่ะ
เหรอต้องเดินหน้าไปหน่อยพี่
เขาเก็บผิด
นี่
มันจะบังลมเขา
ไม่เป็นไรไม่จะบังผม
เดี๋ยวนิ่งมาเดี๋ยวนิ่งมา ฮะ
ถ้านั่งโคแมนน่าจะหายปวด
เด้ โอ้โหแน่นอนเลย เฮ้ยแต่งั้นไอ ของเรานี่โนเนียมนี่สงสัยจะใช้ไม่ได้นะ
ห้ามถ่ายนะครับห้ามถ่าย
มือสั่นเว้ยมือสั่นเว้ยครั้งแรกเว้ยครั้งแรกเว้ย
นานๆนี่ค่อยๆนะ น้องก็จะเจ็บหน่อย มันไม่เคย เฮ้ยดูดิ
เอ้ย
แขกช่วยมั่นหน่อยติดคุกพร้อมกัน
แน่นอน แน่นอน
น้องเขาธรรมดาครั้งแรกก็หลายชั้นหน่อย
เฮ้ยพี่ชาย
ครับพี่
ทำไมพี่สูงจังวะ
เอ้ยธรรมดาผมไปสูงพี่
อ๋อไอ้โถ่เอ้ยวางอยู่
เอานี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อน
อ๋อแยกได้ไหม
โอ้ยเฮ้ย option เยอะเลยเว้ย
ศึกษาไว้
ฮะ
ศึกษาไว้ก่อน
ศึกษาไว้ก่อน
โดนแน่
โอ้เจอ ไอ้อะไรนะในตัดไปเจอในตัดไปอยู่เลยเนี่ยเหงื่อไหม
จะได้ตัด
เหงื่อออกติ๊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 กเลยเนี่ย
แขกโดนไอ้ตัดยัง เอาเฮ้ย
นี่มาอยู่นี่
โอ้ย เละ เละ
แขกยังไม่โดน
ไอ้แขกยังไม่โดนไอ้ตัดเลยอะ
อย่าสิ สาหนีมานี่พี่
อีกสองคนนี้ต่อ
อันนี้มันเป็นตะไคร้
อันนี้
อ๋อต้องพิมพ์มานี่
ตอนนี้ เหนื่อยหน่อย
โอ้ย
เอาแล้ว <laughs> บิดทีล็อกโถ่เอ้ย อ๋อเดี๋ยวไม่มันใช่ไหม <laughs> ต้องปั่นหน่อย เอ้า นั่นนั่นนั่น ถอยหน่อยถอยหน่อย อ้าวเดิน โอ้โห
เราก็ว่าอะไรวะโทรก็ไม่ติด
แล้วทำไมเลยไปไหนเนี่ย
ไปนู่นนะอะไรนะ ห้วยไข่
โอ้ยป๋า
แล้วพี่การบอกว่าไปไหนให้มาไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยัง มาถึง หุงข้าวก่อน คุณพี่ครับ
ครับ
หายไปอยู่ไหนมาครับคุณพี่
ผมจะขับ กลับไปคลองน้อยครับ ไปยันห้วยไข่แล้วครับ
นี่ ดีดไว้ดีดไว้ดีดไว้ ฮะ อ่ะ แต่ของก็ต้องมีเล็กๆนะพอแล้วพี่พอแล้ว ตรงนี้ละ เออนั่นแหละนั่นแหละบิดไว้บิดไว้พี่ เกาะดีกว่าไหมพี่เกี่ยวนี่ดีกว่า เดี๋ยวไอ้สลิงมันจะพับ นั่นแหละเกี่ยวนั่นแหละโอเค ดึงไปดึงไป เก็บ Winch ก่อนเก็บ Winch ก่อนไอ้เก็บสลิงก่อน โอ้โห พอก่อนพอก่อนเอาเก็บสลิงก่อน โอ้โห เสียง โอ้โหนี่มาดัน ไอ้นี่ สลิงฟู เอาอีกทีเอาให้หมดโลเลยไอ้ทีนี้เอาให้หมดเลยเดี๋ยวค่อยเลี้ยงสลิง โอ้โหพ่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีกหน่อยอีกหน่อย โอ้โหสลิงกันฟูหมดเลยเดี๋ยวเอาอีกทีหนึ่งเอายาวๆหน่อย จะได้เรียงสลิงทีเดียวเลย
แหมมาถึงก็ต้องอันนี้เลยนะ
สุดยอดสุดยอด
อ๋ออันนี้อยู่แล้วมาเต้นอยู่ได้เต้นกันเลย
ตอนนี้ 6:30 นะ เดี๋ยวมืดกว่านี้นี่เราจะมี night shot หน่อย
ใครจะ night shot อีกแล้วเนี่ย
โอเคป่ะโอเคป่ะ โอ้โหนี่ล่องเลยนะ นิดเดียวครับ คือดินมันชุ่มน้ำอยู่แล้วนะครับ ของ ริมขอบเขื่อนเนี่ย พลาดไม่ได้นะครับใครพลาดมานี่จมนะฝั่งนะ
ให้หลวนหรือให้ดื่ม
<laughs> ให้ชิมให้ชิม
ต้องเป็นจีนแคะนะ หงายหงายชิบเพื่อนน่ะ
แปลว่า
เงี้ยชิบหายอ่ะ
<laughs> โอ้โห โดนที่วายนะ
ไงใช่ไหม
เหรอ
หนี
โหยมุกนี้โดนนะ
หนี หนีหนีหนี
หนี
หนีเนี่ยตัวเราไงตัวคุณ
โอ้หนีชิบเกี้ยน
ไง หนีไง
ไม่มี
ตัวเรา
ก็มีการเลยก็ถ้า
หนีเนี่ยตัวคนหนึ่ง
อ๋อ
ไงอ่ะ
การเครื่องครัวมาบ้าง
ไงไงชิบเพี้ยนน่ะ
กระทะมาบ้าง
อ๋อ
พี่ไอเนี่ยต้องรวนก่อน
ทุ่ม 10
มีขึ้นเหรอ
ฮะ
เนี่ย
ทำไมนะ
หุงข้าวเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หุงข้าวดิ
ก็ให้พี่หุงอยู่เนี่ย
อ่ะ
แล้ว
ตอนอยู่ไงฝาหม้อก็ไม่มีอะไร
เอา ผัวมาให้ไปไหนแล้ววะ
อันนี้ป่ะ
เออเอามาใส่
อันนี้ก่อนแป๊บ
อ๋อ
ต้องดูวันไหนตรงวันไหนเลยว่างก็ไปเลย ข้างบนอ่อนๆนะพี่ข้างล่างแก่แล้ว
พี่ประชดผมใช่ไหม
เดี๋ยวซอยอยู่ดีแล้ว
ไม่ว่า
ผมไม่ได้ไปชดพี่ประชัน
<laughs>
นะเอาไว้วางเลยครับ
ชอบกดไลค์
เดี๋ยวรู้เรื่อง
ใช่กดแชร์
เนี่ย
FC
ข้าวนี่ต้องฝากชีวิตไว้กับพี่ต่อเลย
อด
โอ้
ไม่
ไม่
ก็ชอบมันไม่ใช่เหรอไม่อะ จะบนอะไรวะ
พี่ต่อสุดยอด ขอบอก ยอดนะพี่
เดี๋ยวรอหม้อ
นี่ขนาดนะ หม้อที่พี่ไม่คุ้นเคยนะ
ไม่คุ้นเคย
พี่ยังทำได้เลย
ธรรมดา
อะ
ผมชอบลองหม้อใหม่ ถ้าทริปนี้เมีย
สุดยอด FC
เซอร์ไพรส์เลยนะ
พี่ต่ายโหแม่งมาอย่างไกล
โอ้แล้วเข้ามาได้ยังไงลึกนะเนี่ยโอ้โห
วิทยุไปวิทยุมา
กว่าจะเข้ามาได้โอ้โห
งงหลงหลง โอ้โห
ทางสุดยอด
แล้วนึกอะไรอย่างเงี้ยรูปเซอร์ไพรส์อะไร
เอาตามมาเที่ยว
โอ้โห แน่นอน
โอ้โหจะ3 ทุ่ม มากับน้าโอ๊ตประมาณ6 โมงกว่าเกือบทุ่มอ่ะมากับน้าโอ๊ต 2 คนนะ
ไม่บอกไม่กล่าวเลยโอ้โหแน่นอนเว้ยแน่นอนแน่นอน ตาย
เงียบเงียบ
มาลุยโอ้โห สุดยอด
คนละทั่วโลก
โอ้โห โอ้โหโอ้โหวินแม่งโคตรดังเลย โอ้โห พอแล้ว
มันติดเนี่ยต้องตัดนี่ออกเนี่ย
โอ้โห
เต็มปุ๊บเนี่ยมันต้องตัดนี่ออกไปก่อนเนี่ย
ใช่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 
จอดเก็บ
ทิ้งเลย
เดี๋ยว
เกียร์ไอใบเกียร์ใบตัด
มาถึงหลังนี้ ถึงหลังนี้
เต้น ต้องขึ้นมือเดียวเลยนะผมเต้นเอามา
มือซ้ายดิ
อ้าวอ้าว
ต้องเกียร์ทิ้ง
การแค่ตัวนี้กองแล้วต้องเกียร์ทิ้งเลยพอไปใช้งานจริงโอ้โห ไอเนี้ยตีแต่ตรงนี้เลย
ค่ำคืนนี้เราก็เนี่ยครับ Camping กันตามสไตล์หัวหินออนแอร์นะครับ คันนี้ของพี่ชาย นะครับ ก็ติดกันบ้าง Winch กันบ้างนิดหน่อยนะครับ ตื่นมาตอนเช้านี่ก็โอ้โหดูครับ วิวสวยนะครับพระอาทิตย์ ขึ้นนี่โอ้ยสวยบรรยากาศดี เนี่ยครับแสงสว่างตัวนี้นี่สุดยอดเลยนะครับ นี่ของพี่ชายนะครับ รถพี่ชาย นะครับ ตอนเช้าก็ตามธรรมเนียมครับ กาแฟต้องมานะครับ อันนี้ขึ้นไปดู rooftop เต็นท์ของพี่ชายครับ สุดยอดนะครับ สูงแค่นี้นี่คือ พอมองลงมานี่โอ้โหวิวสวยมากครับ บรรยากาศดีครับ
มีเบาะด้วย
เฮ้ย โอ้ โอ้ยนุ่มดีเว้ย เฮ้ยได้ กว้างกว้าง สองคนสบายสบาย สามคนก็ยังได้อยู่ โอ้วิวสวยวะ วิวสวยวิวสวย โอ้โห วิวใช้ได้เลยอะนะ เนี่ยด้านหน้ารถ ดูดาวได้เลย โอเควะ ที่นอนเหมือนบนรถไฟอะ
ลมมันมาแบบนี้ไง จริงไอ้เนี่ยมันต้องตีกลับลงไปฮะเป็นซุ้มตอนขึ้นอ่ะเป็นซุ้มอ่ะ เมื่อคืนต้องตอกกับหมอลมมันจะได้ตีขึ้นเมื่อคืนลมแรงอ่ะมันตีขึ้นไป
เรียบร้อยครับ กาแฟอะไรเสร็จสรรพแล้วก็ ค่อยๆทยอยเก็บของนะครับ นี่ครับค่อยๆทยอยเก็บของ พร้อมที่จะออกเดินทางนะครับ กลับนะครับ สุดยอดครับบรรยากาศดีมากครับ
ตอนนี้ 8:15นะครับ 8:15เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วก็เดินทางต่อนะครับกลับ เดี๋ยวกะว่าจะแวะตรงนี้ครับ มันจะเป็นลานกางเต็นท์อยู่ เมื่อวานไม่ได้แวะนะครับ ก็ชื่อดอยต่ำดอยต่ำเดี๋ยวเราจะไปแวะกันไปครับ แดดกำลังออก อ้าวเฮ้ยปิดว่ะ
อืมเมื่อวานเขาก็ปิด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่งเข้ามานะ อุ๊ยสวยด้วยอ่ะ แย่ ไก่แจ้สวยด้วยอ่ะ โอ้ยขนโคตรสวยเลยอ่ะ
เล่นเลยไหมเล่นเลยไหม
ขวามือขวามือ เห็นไหมขวามือ เข้าป่าไปแล้ว
ไก่ป่าก็ต้องเข้าป่าเลยพี่
<laughs>
ลานกางเต็นท์พี่ลานกางเต็นท์
แก บรรยากาศดีนะ
โอเคครับเนี่ยวันธรรมดา100นะครับ
นะ อ่า
มีปลั๊กไฟจุดๆ
ถ้าวันพิเศษอ่ะ
วันพิเศษก็ต้องเพิ่มอีกหน่อยครับ150นะ
<laughs>
คือร้านของเรานี่ก็ เพิ่งเปิดใหม่นะครับ หญ้ายังเพิ่งปู
เออ
เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนกลางคืนก็จะมืดหน่อย
<laughs> ถูกต้อง ถ้ากลางวันก็จะสว่างหน่อย
สว่างนิดนึงก็ เราต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ ด้วยกลางคืนก็ต้องเรื่องแสงสว่างนะครับเพราะกลางคืนเราจะใช้ความมืดให้เป็นประโยชน์
<laughs> เออ โอ้ย สวยนะ
ได้อยู่นะครับ
นะ ได้
ก็ห้องน้ำอยู่ข้างบนนะครับห้องน้ำอยู่ข้างบน
มีไฟด้วย เออไหนไหนห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ข้างบนครับ
เหรอ อะ ไม่ไกลด้วยนะ
ฮะ
ไม่ไกลด้วยนะ
ไม่นี่มันเล่นน้ำไม่ได้ห้องน้ำอยู่ด้านบน
ไอ ไอตรงนี้เขาเรียกอะไรวะแขก
ตรงนี้มันก็อะไรอะ ผ่าน
ปานบุรี
ผ่านตรงอะไรวะ
เขื่อน
ผ่านเขื่อน
ก็มันไม่มีชื่อเรียกเหรอตรงเนี้ย
ไม่รู้สิ
ที่
โอ้โห
ไอ้
คนพื้นที่
ที่ชนใน ที่เข้ามาในเขื่อนนะที่พอเข้าด่านมาข้างล่างก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เล่นน้ำได้
อ๋อ
นะ
อ๋อใช่ใช่
ลงไปข้างล่างกันน้ำเป็นไอ้นี่กัน
ใช่ใช่ใช่ไอ้นั่นเคยไปอืม ใช้การได้ดีนะครับ คราวที่แล้วที่ผมบอกว่า พอดับรถแล้วมันขึ้น error นะครับ มันอยู่ที่เราตั้งโหมดนะครับ มี H M แล้วก็ L ตรงนี้ครับ เห็นไหมตัวเนี้ย เนี่ยผมตั้งเป็น low ครับ มันจะเป็น safe mode เพื่อ ป้องกันการดึงไฟ จากแบตเตอรี่ที่มาใช้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันดึงไฟมาหมดเลย รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ มันเลย safe mode คราวที่แล้วมันอยู่ที่ H นะครับ นี่ผมตั้งมาที่นี่นะครับ โอ้โห หาวิธีตั้งได้ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ งานอยู่นะครับเนี่ยพัดลมทำงาน นี่จุดบุหรี่ มิตซูบิชิจีวากอนนะครับ นี่ครับ เย็นนะครับ เป็นน้ำแข็งเลยนะเนี่ย ข้างๆเนี่ยครับ